สวัสดีฮะ วันนี้ผมจะทำ คลิป ใหม่ครับ เป็นไหมครับ ที่ผมลง texture ใช่ก็อาจจะแปลกตาก็ ผมชอบอะทำไมอะ ก็ ผมก็มาทำเปิดเสียงนะ คลิปแรกไม่ใช่คลิปแรก เป็นคลิปที่เล่นเกมแล้วก็เปิดเสียง ไปเปิดเสียงไปแล้วแหละแต่นานแล้ว โอเคฮะ ก็ ผมก็ไม่ได้ ลง ไม่ได้อัด EP 1ก็ขอโทษ ด้วยนะครับ โอเค ผมก็ ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้ลง EP 1นะก็ลงไปลงเหมืองมา ลงเหมืองมาได้เหล็กมาโคตรเยอะ ผมบอกนะว่า EP นี้ผมจะไม่เสกของ ผมรับประกันเลยว่าผมจะไม่เสกของแน่นอน โอเคครับ โอเค ผมก็ได้ที่อยู่แล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้สร้างบ้าน ใช่ยังไม่ได้สร้างบ้าน ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าบ่ออะไรนะ นั่นคือหลุม creeper ใช่นั่นคือหลุม creeper โอเค ฮะผมก็ได้ที่อยู่ แล้วก็เป็นชั่วคราวนะ ผมก็ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ วันนี้ว่าจะมา สร้างอะไรดี เฮ้ยจะสร้างอะไรดี ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะสร้างอะไรดีแต่ ผมไม่มีบ้านเลย ผมไม่มีบ้าน ก็ทำอะไรอยู่นั่นแหละนะ โอ้ ป้าบโอเค ผม เนี่ยบ้านผม ใช่ยังไม่มีบ้านมันคือ แบบ ยังไม่มีถ้ำไม่มีอะไรเลย ผมก็อยู่นี้แหละ แล้วก็ ผมใกล้จะมืดเลย ผมได้เรื่อง
ไม่ต้องห่วงครับท่านยูรุเชิญพักผ่อนตามสบายเลยครับ
โอเคผมจะ ไปสร้างบ้านมันตรงนี้ ใช่ไม่เดี๋ยวเอาตรงนู้น ไปสร้างบ้าน ขอนอนแล้วกันโอเค โอเคอะผมก็จะ ไปสร้างบ้านกันนะ ก็ไม้กับหิน โอเค เฮ้ย ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าผมใช้ skin อะไร ใช่ครับผมใช้ skin noob เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนพี่แท็กหรือพี่เบฟ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ โอเค ตรงนี้เด็กเป็นทำเลการสร้างบ้าน แต่มันก็มีอะไรอยู่นะ ก็จะเล่นอย่างนี้ ไปนานใช่ ผมจะ เล่นในนี้ไปนานๆเลยนะครับมานี่ไม่น้องหมาน้องหมา เนี่ยผมจะเล่นแบบ นานๆเลยอะ นานๆเลย เล่นนานๆเลยนะ โอเคนะฮะแล้วคุณชอบก็ จะเล่นไปนานๆแล้วกันถ้ามีคนดูนะ โอเค โอเค ผมจะเอาบ้านไม่ใหญ่มากว่า งบประมาณเราไม่มีใช่มันไม่มีตัวนั้นอะไรเอาง่ายๆ โอเคมันจะเป็นสร้างบ้านแบบเล็กๆก่อนละกัน จะสร้างบ้านเล็กๆก่อนละกัน นะ ผมก็สร้างไม่ค่อยสวยหรอกนะ ผมก็แค่ไม่ค่อยสวยหรอกแต่ มันบูลลี่ผมแล้วกัน นะ ก็จะสร้างบ้านตามสไตล์ของผมนะ แต่มันก็ไม่ค่อยสวยไงก็ ขอประทานอภัย นะ โทษเลยแหละโอเค ผมก็จะสร้างบ้านคลิปนี้ เดี๋ยวมันแค่สร้างบ้านอยู่แค่นั้นแหละ ก็ EP นี้เป็น EP 1แล้วกันนะ EP แรก EP แรกก็ไม่นับแล้วกันนะว่าผมไม่ได้อัดคลิป โอเคบอโอเคบอโอเคบอ
โลกเจะเมินแล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอใช่ไม่ยึดป่าแล้วเหรอครับ ใจเย็นลูกพี่เขาแค่อยากเล่นใช่อย่ารุนแรงกับเขานะ
โอเคบ้านผมก็ เหมือนทุกทำไมนะโอ้โห มันจริงๆแล้วผม ทำอะไรเนี่ย โอเคฮะก็ ผมก็เล่นเหมือนในคอมนะเพราะผมมีแบบอันนี้ด้วย ผมไม่อยากเล่นแบบเหมือนเผื่อทุกคนเบื่อใช่ ผมก็ทำมาแล้วแต่ ก็ไม่มีคนดูผมก็ เสียใจก็ไม่ ก็ต้อง อันนี้โอเคเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้ว โอเคนะอย่ากดผมนะที่ผมมาสร้างบ้าน เพราะผมก็ไม่มีอะไรทำอ่ะโอเคเดี๋ยว EP หน้าก็ น่าจะเป็นทำฟาร์มใช่เป็นทำฟาร์มเพราะผมไม่มีฟาร์มเลย ไม่รู้ว่าหาแกะได้เปล่าหาวัวแกะไก่ ตอนนี้ ผมมีทั้งมันฝรั่งแล้วก็แครอทแล้วอะ
แบบว่าผมมีธุระด่วนต้องไปสะสางอะครับโทษทีนะไปละ
ใครไม่ชอบ texture ก็ ขออภัยนะฮะ ก็
ธุระผมเองก็
ผมใช้ texture นี้ใครบอกไม่ชอบก็ ช่างมันอะ แต่ผมชอบอะทำไมเหรอถึงแม้มันอาจจะ ดูเหมือนเวอร์ชั่นเก่าๆแต่ ความจริงนะฮะผมเล่นเวอร์ชัน 1.16 นะ ทำไมผมไม่เล่น 1.16 ใช่ไหม ผม ไม่อยากเล่น ผม อยากเล่นแบบนี้ดีกว่าใช่ โอ้โหเจ็บ นี่ผมไม่ใช่เล่นโหมด hardcore นะ ต้องขออภัยด้วยละกันนะ โอเคสวยงามไหม โอเคมา เป็นเวอร์ชัน 1.16 นะใครว่า เป็นเวอร์ชัน เอ้ยไอหมา นะ ไอบักหมา ไอหมา ช่างแม่งมันเถอะ โอเค ผมก็จะเล่นแบบนี้ไปก่อนละกันนะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ใกล้จะจบแล้วแหละ นะเพราะใกล้จะจบแล้วคลิปนี้ก็ เร็วไหมล่ะเร็วไหมล่ะ
ใช่น่าเห็นใจเขามาเพื่อจะยึดป่าแต่ดูสภาพเขาตอนนี้สิน่าเศร้า
เร็วไหมล่ะ เร็วไหมล่ะ โอเคฮะ ได้อย่างนี้แล้ว โหดูเล่นไป9 นาทีแล้วแป๊บเดียวเอง ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาสร้างต่อครับ EP หน้าผมก็คนหน้าจะเห็นบ้านผมนะก็ผมก็ ไม่ค่อยใหญ่มากอะ ผมทำชั้นสองบันไดตึ๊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 ดแล้วก็ ทำเป็นพื้นข้างบนตึ๊ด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 แล้วก็ตรงนี้ นะผมจะสร้างเป็น แบบเป็นพื้นยืดออกมาก็ทำเป็นรั้วใช่ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะบ๊ายบายน้องหมาบ๊ายบาย บ๊ายบายน้องหมา บ๊ายบายน้องหมา บายทุกคน